ไงบ้างคะใช้ยาสีฟันไปแล้ว
ลิ้นอะ ดีมากค่ะ ฟันลื่นดีค่ะ ลิ้นดันล่างดันลนก็ ดันข้างบนดันข้างล่างก็ลื่นดีค่ะ
ลื่นปื๊ดเลยเหรอ
ฟันมันลื่นไม่มีเป็นเม็ดไม่มีเป็นผงเลยค่ะ
โอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นวันแรกเลยนะครั้งแรกเลยนะ
ค่ะเพิ่งจะใช้ครั้งแรกค่ะเพิ่งจะใช้ได้3
โอ้โห
วันวันนี้แหละค่ะ
ฟันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ลื่นค่ะดันลิ้นดันล่างดันบนนะฮะ
ไม่สากไม่นั่นเลย
ขาไม่สากไม่อะไรไม่มีเศษอาหารติดซอกติดซอยก็ไม่มีกลิ่นไม่มีเหม็นค่ะ
โอ้โห โอ้โหดีขนาดนั้นเชียว
จ้ะดีค่ะใช้ได้โอเคค่ะเพราะว่ามีผสมเกลือผสมเกลือมันของโบราณค่ะ
โอ้โห
สมัยก่อนไม่มียาสีฟันก็อมเกลือนั่นแหละค่ะ
โอ้โหดูดิอายุเท่าไหร่เนี่ยฟันเต็มปากเลยอ่ะ
70 81แล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหดูดิดูดิดูดิ เนี่ยดูแลฟันดีขนาดไหนเนี่ย
ยันโคเลยค่ะเพราะของเค็มค่ะเพราะเกลือค่ะตั้งแต่แรกคือเกลือค่ะจากเกลือก็มาเจอยาสีฟันเค็มๆนี่แหละค่ะ
โอ้โห โอ้โห ยิ่งมา นี่ยิ่งเจอตัวนี้ยิ่งถูกใจเลย
ยิ่งยิ่งแจ๋วเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากถูกใจมากเลยว่างั้นเถอะ
จ้า
โอ้โหขอบคุณนะคะ
ทำไมแต่ใช้มาเยอะค่ะใช้ยี่ห้อหลายยี่ห้อแต่พอตื่นเช้าตี 5พอเย็นบ่ายมาเอ๊ะทำไมฟันมันสักๆกูก็แปรงฟันนะทำไมมันสักนี่มันลื่นตลอดเนี่ย ลิ้นดันล่างดันบนเนี่ยลื่นตลอด
โอ้โหถูกใจว่างั้นเถอะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะน่ารักจังเลยจ้า
จ้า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 โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ